24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี
MoneyExpo กรุงเทพครั้งที่ 24 Digital Finance for All พาคุณสู่โลกการเงินในยุคดิจิทัลที่เข้าถึงได้ทุกคน พบสินเชื่อบ้านรีไฟแนนซ์สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจดอกเบี้ยต่ำ เงินฝากดอกเบี้ยสูงสลากออมทรัพย์ เพิ่มความมั่งคั่งลงทุนในหุ้นไทยและต่างประเทศกองทุนรวม สร้างความมั่นคงให้
สนับสนุนโดย True ออนไลน์เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่ง แรงเสถียรเข้าใจทุกความต้องการ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันจันทร์ค่ะ เริ่มต้นกันสัปดาห์ใหม่ 29 เมษายน 2567 ค่ะ เช้าวันนี้พบกับคุณเฉลิมพรและดิฉันอาทิตย์ระดาค่ะ
มาติดตามความเคลื่อนไหวของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันนะครับเช้าวันนี้ครับดัชนีหุ้นไทยปรับตัวบวกได้เล็กน้อยนะครับล่าสุดก็ขึ้นอยู่สักประมาณ 2 จุดเท่านั้นเอง SET Index อยู่ที่ 1,362 จุดนะครับเมื่อคืนวันศุกร์ที่แล้วนะครับมีการประกาศตัวเลข PCE ของสหรัฐซึ่งบ่งชี้ถึงภาวะเงินเฟ้อปรากฏว่าตัวเลขก็ออกมาสูงกว่าที่คาดนะครับมีการประกาศออกมาที่ระดับ 2.7% นะครับจากการคาดการณ์ที่ 2.6% ซึ่งเงินเฟ้อของอเมริกาเนี่ยก็เร่งตัวขึ้นมาจากเดือนก่อนหน้าซึ่งประกาศออกมาที่ 2.5% ด้วยนะครับเรื่องนี้อาจจะเป็นตัวบ่งชี้ที่ไม่ค่อยดีเพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยก็เติบโตช้าแต่ปรากฏว่าเงินเฟ้อเนี่ยยังไม่ลดลงมานะครับทำให้ธนาคารกลางสหรัฐอาจจะพิจารณาค่อนข้างยากลำบากว่าจะมีการลดดอกเบี้ยหรือไม่อย่างไรซึ่งการประชุมรอบที่กำลังจะถึงก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะตลาดมั่นใจเต็ม 100% ครับว่าไม่มีการลดดอกเบี้ยแน่นอนนะครับแล้วก็ในช่วงที่เหลือของปีอาจจะมีการลดดอกเบี้ยเพียงแค่ 1-2 ครั้งเท่านั้นเองอาจจะเป็นปัจจัยที่กดดันบรรยากาศการลงทุนได้แล้วก็ช่วงเช้าที่ผ่านมากระทรวงพาณิชย์บ้านเราเองก็มีการประกาศตัวเลขการส่งออกด้วยนะครับซึ่งก็ปรากฏว่ายังคงย่ำแย่อยู่นะครับตัวเลขการส่งออกเนี่ยออกมาน่าผิดหวังนะครับโดยตัวเลขนะครับของกระทรวงพาณิชย์เดือนมีนาคมติดลบไปถึง 19% มากกว่าที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะติดลบแค่ประมาณ 4-5% เท่านั้นเองครับ
ค่ะซึ่งเป็นบรรยากาศการลงทุนนะคะที่อาจจะเป็นปัจจัยเชิงลบละค่ะส่วนทางด้านของตัวเลข PCE ที่ออกมานะคะสนับสนุนทำให้ทิศทางของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นยังคงมีแนวโน้มของการขยับแข็งค่าส่งผลอย่างไรบ้างส่งผลทำให้ในเช้าวันนี้นะคะค่าเงินเยนนั้นไปทำสถิติอ่อนค่าที่สุดในรอบ 33 34 ปีอีกครั้งหนึ่งเป็นสถิติใหม่ซึ่งไปชนระดับ 160 เยนต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะเป็นการอ่อนค่าในระดับที่เกินจิตวิทยาที่ก่อนหน้านี้ในปี 2000 นะคะ 565 ทางด้านของญี่ปุ่นนั้นเคยมีการเข้าแทรกแซงค่าเงินเยนในช่วงเดือนกันยายนและก็ตุลาคมคิดเป็นเงินสูงถึง 2.2 หรือว่า 2.3 ล้านล้านบาทเลยทีเดียวนะคะแต่ว่ามาถึงสถานการณ์ณปัจจุบันค่ะค่าเงินเยนที่อ่อนค่านั้นทางด้านของ BOJ ระบุบอกว่ายังไม่เห็นสัญญาณอะไรที่จะไปกระทบกับเงินเฟ้อสะท้อนให้เห็นว่าสัญญาณดังกล่าวนั้นอาจจะยังไม่มีการเข้าแทรกแซงค่าเงินเยนนะคะในขณะเดียวกันเงินเยนที่อ่อนค่าแบบนี้ดอลลาร์ที่แข็งค่าแบบนี้ส่งผลทำให้แนวโน้มของราคาทองคำค่ะยุบย่อลงมาเช่นเดียวกันนะคะโดยในเช้าวันนี้ตลาดโซนเอเชียนั้นราคาทองคำไหลลงมายืนอยู่ที่ 2,324 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ส่วนราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกยังคงทรงตัวค่ะอยู่ที่ระดับ 83 ดอลลาร์นะคะสำหรับเวสเท็กซัสแล้วก็ทางด้านของ 87 ดอลลาร์สำหรับทางด้านของตลาดเบรนท์ด้วยส่วนแนวโน้มการลงทุนของตลาดหุ้นไทยจะเป็นอย่างไรท่ามกลางค่าเงินบาทที่อ่อนค่าที่ระดับ 37 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐไปติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะพูดคุยกับคุณสุโชติ ธีรวรรณรัตน์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยสวัสดีค่ะคุณสุโชติค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับข่าวลบๆจากต่างประเทศจริงๆก็พอมีอยู่หลายเรื่องนะครับทั้งเรื่องของ PCE เรื่องดอกเบี้ยเฟดนะครับแล้วเช้าวันนี้ก็มีเรื่องตัวเลขการส่งออกอีกแต่หุ้นไทยก็ยังบวกได้สักประมาณ 2-3 จุดนะฮะมองยังไงบ้าง
ครับอันดับแรกเลยนะครับในเรื่องของตัวเลข Core PCE ของทางฝั่งสหรัฐเนี่ยนะครับที่ออกมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าแม้ว่าจะสูงกว่าที่ consensus คาดการณ์นะครับแต่ว่าจะสังเกตอย่างหนึ่งก็คือตลาดทางฝั่งสหรัฐเองเนี่ยไม่ได้ตอบสนองเชิงลบเท่าไหร่
ครับ
นะครับเนื่องจากว่ามีการ price in ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับหลังจากเห็นเงินเฟ้อรายไตรมาสออกมานะครับเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องของ
อืม
Core PCE เนี่ยก็เลยตกไปนะครับสำหรับล่าสุดที่ออกมานะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมว่าไฮไลท์คือนักลงทุนเนี่ยจะชะลอการลงทุนในช่วงสั้นๆนะครับก็คือช่วงต้นสัปดาห์นี้นะครับเพื่อรอนะผลการประชุมเฟดนะครับในคืนวันที่
ครับ ครับ
1 พฤษภาคมเนี่ยฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยตลาดหรือนักลงทุนเนี่ยก็จะจับตาดูถ้อยแถลงของทางนายเจอโรมพาวเวลนะครับว่าจะ มีการ hint นะครับหรือมีการส่งสัญญาณในเรื่องของทิศทางอัตราดอกเบี้ยอย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ในช่วง 1-2 วันนี้เนี่ยการลงทุนต่างๆก็จะอาจจะไม่ได้คึกคักมากนักแล้วก็นักลงทุนน่าจะอยู่ในโหมดของการ wait and see น นะฮะกลับมาดูที่ตลาดหุ้นไทยนะครับผมก็ประเมินว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยตอนนี้ก็คงจะเรียกว่า downside คงจะน้อยนะครับเนื่องจากว่าหลายตัวเนี่ยปรับลงมาค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วก็ถ้ามาดูกันจริงๆแล้วเนี่ยผลประกอบการไตรมาสที่1นะครับหุ้นหลายๆตัวหลายๆกลุ่มเนี่ยมีแนวโน้มที่ผลประกอบการจะออกมาดีด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองว่า downside ตลาดหุ้นไทยเนี่ยไม่น่าเยอะนะครับแล้วก็ไม่น่าจะเป็นไปในทิศทางเดียวกับตลาดต่างประเทศเท่าไหร่นะเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ขึ้นตามเขา
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าในช่วงของเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนมิถุนายนเนี่ยจับตาดูในเรื่องของหุ้นที่ถูก short sell หนักๆนะฮะที่เป็นหุ้น Big Cap ต่างๆที่ถูก short sell หนักๆไว้ก่อนหน้านี้นะครับอาจจะมีการ cover short กลับนะครับเนื่องจากว่ามาตรการของทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะเริ่มมีผลบังคับใช้ในช่วงสักประมาณปลายปลายไตรมาส 2ที่ตามข่าวออกมา ซึ่งก็คงจะเป็นช่วงของเดือนมิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีการ cover short กลับนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าไปดูมูลค่าเม็ดเงินนะครับของหุ้น outstanding ที่มีการ short sell ค้างอยู่เนี่ย นะครับมูลค่าล่าสุดเนี่ยเกือบเกือบ100,000 ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นกระสุนสำคัญเลยนะครับที่จะทำให้เป็นตัวค้ำยันดัชนี SET Index เอาไว้นะครับทำให้downside ค่อนข้างต่ำแล้วก็มีโอกาสเปิด upside ด้วยนะครับ
ค่ะแล้วมองการปรับคณะรัฐมนตรีใหม่ยังไงบ้างคะ
ครับในเบื้องต้นเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าในช่วง 1-2 สัปดาห์นี้นะครับเน้นไปที่รัฐมนตรีคลังท่านใหม่ นะครับคุณพิชัยนะครับตรงนี้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะมีการแถลงในเรื่องของนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจออกมานะครับรวมถึงโครงการดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งคงจะมีความคืบหน้านะครับแล้วก็เนื่องจากว่าท่านเนี่ยก็เป็นประธานของตลาดหลักทรัพย์อดีตนะฮะอดีตประธานของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ก็คงจะมีการพูดถึงในเรื่องของมาตรการกำกับดูแลการซื้อขายในเรื่องของ short selling แล้วก็ robot trade ด้วย
ครับ
นะครับตรงนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นข่าวบวกกับตลาดหุ้นได้นะครับ ก็อาจจะต้องรอท่านออกมารับตำแหน่งแล้วก็มาแถลงสักนิดหนึ่งนะครับ
อืมมีหุ้นที่น่าสนใจหรือ top pick ช่วงนี้ไหมฮะ
ครับหุ้นที่น่าสนใจตอนนี้เนี่ยคงจะโฟกัสไปที่ผลประกอบการไตรมาสที่1นะครับที่แนวโน้มน่าจะออกมาดีนะครับตัวแรกนะครับวันนี้ที่ฝ่าย research เรา cover เนี่ยหุ้น Big Cap เนี่ยขอไปไฮไลท์ที่ตัว OR นะครับหรือปั๊มน้ำมัน PTTOR นั่นเองนะครับตัว
ครับ
OR เนี่ย แนวโน้มไตรมาสที่ 1 ค่าการตลาดค่อนข้างดีนะครับผลประกอบการเราคาดการไว้ถึง 3,000 กว่าล้านบาทนะครับแล้วก็ไตรมาสที่2เนี่ยการปลดล็อกน้ำมันดีเซลเพดานราคานะครับตรงนี้เนี่ยน่าจะทำให้ค่าการตลาดไตรมาสที่ 2 ของตัว OR เนี่ยดีขึ้นกว่าไตรมาสที่ 1 ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นก็มองว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าจะเป็น top pick ได้นะครับในช่วงที่โฟกัสในเรื่องของแนวโน้มผลประกอบการกันนะครับโดยนะฮะเป้าพื้นฐานเราให้ไว้ที่
ครับ
24 บาทนะครับมาดูหุ้น Big Cap อีกตัวหนึ่งก็คือหุ้น CPF นะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็น Talk of the Town ก็คือราคาหมูราคาไก่รวมถึงราคาไข่นะฮะแพงทุกตัวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคาดการณ์ว่าไตรมาสที่
อืม
1 ผลประกอบการเขาจะขาดทุนลดลงละแล้วก็จะพลิกกลับมา turnaround เป็นกำไรที่ไตรมาสที่ 2 นั่นเองสำหรับตัว
ครับ
CPF นะครับเป้าพื้นฐานเราให้ไว้ที่ 22บาท40นะครับแล้วก็มาดูหุ้น small cap อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าผลประกอบการเขาน่าจะทำ new high ไตรมาสที่ 1 ก็คือหุ้น S-Flex นะครับหรือชื่อเต็มก็คือ Starflex นะครับตัวนี้เนี่ยผลประกอบการไตรมาสที่ 1 น่าจะทำ new high จากในเรื่องของ consumer product หรือสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆที่ตอนนี้demand เริ่มกลับมาเต็มที่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ valuation ตอนนี้ถือว่าค่อนข้างลงมาค่อนข้างถูกมากนะครับตัวนี้เป้าพื้นฐานเราให้ไว้ที่5บาท25นะครับ
ค่ะ
โอเคได้เลยครับวันนี้ขอบคุณคุณสุโชตินะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับที่หุ้นแนะนำวันนี้รายการเรารวบรวมมาฝากกันนะครับพายแนะนำตัว KBank กับ TU ครับ
UOB K เฮียนมองไปที่ BDMS Major แล้วก็ TACC ค่ะ
มลตาโอเลือกตัว HANA กับซิงเกอร์ครับ
ส่วนทางด้านของไอร่ามองไปที่ TACC ค่ะ
และ Financial Cyrus เลือกตัว NSL ครับ
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ครับ
MoneyExpo กรุงเทพครั้งที่ 24 Digital Finance for All พาคุณสู่โลกการเงินในยุคดิจิทัลที่เข้าถึงได้ทุกคน พบสินเชื่อบ้านรีไฟแนนซ์สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจดอกเบี้ยต่ำ เงินฝากดอกเบี้ยสูงสลากออมทรัพย์ เพิ่มความมั่งคั่งลงทุนในหุ้นไทยและต่างประเทศกองทุนรวม สร้างความมั่นคงให้ชีวิตด้วยประกันชีวิต ประกันภัย ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ ตอบโจทย์ทุกความต้องการทางด้านการเงินและการลงทุนที่นี่ที่เดียว 16-19 พฤษภาคมนี้ที่ Challenger Hall 2-3 Impact เมืองทองธานี จัดโดยการเงินธนาคาร
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี
MoneyExpo กรุงเทพครั้งที่ 24 Digital Finance for All พาคุณสู่โลกการเงินในยุคดิจิทัลที่เข้าถึงได้ทุกคน พบสินเชื่อบ้านรีไฟแนนซ์สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจดอกเบี้ยต่ำ เงินฝากดอกเบี้ยสูงสลากออมทรัพย์ เพิ่มความ
กิจนะคะที่สามารถสร้างความโดดเด่น และก็สามารถพัฒนาศักยภาพทางธุรกิจให้อยู่รอดในทุกสถานการณ์นะคะ เป็นการมอบรางวัลกับ 5 ธุรกิจ SME ค่ะ ที่สามารถคว้ารางวัลไบโพ Business Awards by ศศินทร์ครั้งที่ 19 มาฝากกันค่ะ
ธนาคารไทยพาณิชย์ร่วมกับสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดพิธีมอบรางวัลเกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจของ SME ไทยไบโพ Business Awards by ศศินทร์ครั้งที่ 19 ให้กับ 5 ธุรกิจ SME ที่สร้างความแตกต่างทางธุรกิจได้อย่างโดดเด่น และสามารถพัฒนาศักยภาพทางธุรกิจให้อยู่รอดในทุกสถานการณ์ ด้วยพลังผู้ประกอบการควบคู่ไปกับการมุ่งมั่นสร้างความยั่งยืน โดยธุรกิจที่ได้รับรางวัลในปีนี้ได้แก่บริษัทกรานมอนเต้จำกัด ได้รับรางวัลในมิติองค์กรที่มีการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน การบริหารจัดการด้านการสร้างตราสินค้าและการตลาด และการสร้างธุรกิจด้วยพลังแห่งการเป็นผู้ประกอบการ บริษัท Go5 จำกัด ได้รับรางวัลในมิติองค์กรที่มีการสร้างสรรค์นวัตกรรม การบริหารจัดการด้านสินค้าและบริการที่สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า และการสร้างธุรกิจด้วยพลังแห่งการเป็นผู้ประกอบการ บริษัทชูโกลบอลจำกัด ได้รับรางวัลในมิติการบริหารจัดการด้านการสร้างตราสินค้าและการตลาด การบริหารจัดการด้านสินค้าและบริการที่สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า และการสร้างธุรกิจด้วยพลังแห่งการเป็นผู้ประกอบการ บริษัทลายวิจิตรจำกัด ได้รับรางวัลในมิติองค์กรที่มีการสร้างสรรค์นวัตกรรม การบริหารจัดการด้านสินค้าและบริการที่สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า และการบริหารจัดการด้านการสร้างตราสินค้าและการตลาด และบริษัท ABS Inter Product จำกัด ได้รับรางวัลในมิติการบริหารจัดการด้านสินค้าและบริการที่สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า การบริหารจัดการด้านการปฏิบัติการ และการสร้างธุรกิจด้วยพลังแห่งการเป็นผู้ประกอบการ โดยมีนายอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์นายกกรรมการธนาคารไทยพาณิชย์เป็นประธานมอบรางวัล
ปัจจัยที่เราได้รับความสำเร็จที่นำไปสู่การได้รับรางวัลอันนี้เนี่ยหนึ่งเลยคือการที่เรามุ่งเน้นในเรื่องของการศึกษาและการไขว่คว้าหาความรู้นะคะ ทางด้านทางเทคนิคคือการปลูกองุ่นแล้วก็ทำไวน์เพื่อให้เราได้เกิดสินค้าที่ดีที่คุณภาพสูงขึ้นมา แล้วก็การหาความรู้ทางด้านการทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นการที่เราทำทางด้าน hospitality หรือการธุรกิจท่องเที่ยวด้วย และแม้กระทั่งด้านกฎหมายที่เป็นความท้าทายในการทำธุรกิจทางด้านแอลกอฮอล์ในประเทศไทยค่ะ เราในฐานะธุรกิจขนาด SMB นะคะ เราก็ยินดีทุกครั้งที่มีหน่วยงานหรือว่ารางวัลที่มองเห็นแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เราทำอย่างเช่น SCB นี้ที่ได้มอบรางวัล Bai Po Business Award ให้กับเราค่ะ
รู้สึกภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับที่ได้ มีโอกาสแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการได้รับรางวัลไบโพ Award ในรอบนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับให้เราทำในสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับ ให้ทำต่อไปครับ Go5 เองเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนา Product ของเราในรูปแบบ Customer Centric ให้ตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดนะครับแล้วเราทำในรูปแบบที่ต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอครับ
บริษัทเรามีมองว่าเรามีการมองเทรนด์ใหม่ๆ ในอนาคตนะครับว่าทำยังไงให้เราอยู่รอดให้ได้นะครับ ซึ่งเราจะมี Product ที่เรียกว่าเป็น Circular Economy เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ สังเกตได้ว่าเราจะมีใช้พลาสติก rPET ในการเป่าขวดนะครับ หรือในกระปุกในอะไรต่างๆเนี่ยเราเริ่มเอา วัสดุพลาสติกที่ธรรมชาติหรือที่ใช้แล้วเนี่ยเป็น post consumer กลับมาใช้ใหม่นะครับ ซึ่งบางส่วนเราอาจจะกลายเป็น Product ที่เป็นไม้แขวนเสื้อ เป็นกระถางต้นไม้ หรือเป็นยาหม่องที่วันนี้ที่มาแจกก็ทำมาจาก รีไซเคิลครับ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ทางไบโพนะครับ Business Award by ศศินได้มอบให้กับทางบริษัทนะครับ เราจะเอาตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของความภูมิใจนะครับ และจะพัฒนาธุรกิจให้ก้าวหน้ายั่งยืนต่อไปครับ
การพิจารณาตัดสินรางวัลไบโพ Business Awards by ศศินประกอบด้วยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งด้านวิชาการและด้านธุรกิจ ผู้ประกอบการที่สมัครเข้ารับการพิจารณา ไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าของธนาคารไทยพาณิชย์หรือศศินผู้ที่สนใจสามารถสมัครหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ www.baipobusinessaward.org หรือ 022184001-9 ต่อ 179
ใครสนใจโครงการนี้ก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ baipobusinessaward.org ได้นะครับ เดี๋ยวเราพักกันอีกครู่หนึ่งกลับมาช่วงหน้าเดี๋ยวมาคุยกันต่อเรื่องของตลาดหุ้นญี่ปุ่นบ้างว่ายังน่าสนใจอยู่หรือไม่ครับ
MoneyExpo กรุงเทพครั้งที่ 24 Digital Finance for All พาคุณสู่โลกการเงินในยุคดิจิทัลที่เข้าถึงได้ทุกคน พบสินเชื่อบ้านรีไฟแนนซ์สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจดอกเบี้ยต่ำ เงินฝากดอกเบี้ยสูงสลากออมทรัพย์ เพิ่มความมั่งคั่งลงทุนในหุ้นไทยและต่างประเทศกองทุนรวม สร้างความมั่นคงให้ชีวิตด้วยประกันชีวิต ประกันภัย ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ ตอบโจทย์ทุกความต้องการทางด้านการเงินและการลงทุนที่นี่ที่เดียว 16-19 พฤษภาคมนี้ที่ Challenger Hall 2-3 Impact เมืองทองธานี จัดโดยการเงินธนาคาร
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี
MoneyExpo กรุงเทพครั้งที่ 24 Digital Finance for All พาคุณสู่โลกการเงินในยุคดิจิทัลที่เข้าถึงได้ทุกคน พบสินเชื่อบ้านรีไฟแนนซ์สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจดอกเบี้ยต่ำ เงินฝากดอกเบี้ยสูงสลากออมทรัพย์
สนับสนุนโดย True Online เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่ง แรงเสถียรเข้าใจทุกความต้องการ
กลับมาติดตามรายการต่อครับ อย่างที่เกริ่นไปว่าจะคุยกันเรื่องของตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับ ก่อนหน้านี้เคยเป็นตลาดที่สดใสมาต่อเนื่อง แต่ช่วงหลังๆนี่ก็เจอปัจจัยกดดันไปหลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินเยนที่อ่อนค่าลงมาอย่างมาก เงินเฟ้อที่เริ่มเร่งตัว แล้วก็นโยบายการเงินที่ดูจะค่อนข้างพิจารณายากครับว่า จะออกนโยบายการเงินในลักษณะไหนกันแน่นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจเองเงินเฟ้อเองมันไม่ค่อยสัมพันธ์กันสักเท่าไหร่เนี่ยนะครับเดี๋ยวไปคุยกันว่าญี่ปุ่นยังน่าสนใจอยู่หรือเปล่าคุยกันกับคุณศุภสิทธิ์ สิทธิเสาวภาคนะครับผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์และกลยุทธ์การลงทุนของบลจ. Asset Plus นะครับอยู่ในสายคุยกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณศุภสิทธิ์คะช่วงที่ผ่านมาบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นญี่ปุ่นสดใสมากๆนะคะมีจังหวะขึ้นไปยืนเหนือ 40,000 จุดได้ด้วยแต่ว่ามาณปัจจุบันเนี่ยไหลลงมาอยู่สักประมาณ 37,000 38,000 แล้วเราประเมินตลาดหุ้นญี่ปุ่นยังไงบ้างคะ
ครับก็จริงๆภาพรวมตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับก็มีการปรับลงมานะครับล้อไปกับตลาดหุ้นทั่วโลกโดยเฉพาะสหรัฐนะครับที่
ครับ
อาจจะมีประเด็นเรื่องของความตึงเครียดของตะวันออกกลางนะครับก็แน่นอนว่าตลาดหุ้นที่เคยขึ้นไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็อาจจะมีแรงเทขายทำกำไรขึ้นมาบ้างนะครับก็แต่ทั้งนี้เองเนี่ยด้วย fundamental นะซึ่งเราก็มองว่ากลับกันนะครับคือหลายๆประเทศเนี่ยกลัวเงินเฟ้อใช่ไหมครับแต่ว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยตอนนี้เขาพยายามที่จะทำให้เงินเฟ้อสามารถ maintain บริเวณ 2% ได้นะครับซึ่งตรงนี้ผมก็มองว่าน่าจะยิ่งเป็นปัจจัยบวกที่ทำให้เงินเฟ้อเนี่ยสามารถยืนอยู่บริเวณเป้าหมายได้เพราะว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้ถ้าเราจำกันได้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยติดอยู่ในภาวะเงินฝืดมานานมากๆนะครับเกือบ30 ปีนะซึ่ง
ครับ
ญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะใช้จังหวะนี้นะครับในการขึ้นค่าแรงรวมถึงขึ้นอัตราดอกเบี้ยซึ่งผมก็มองว่าถ้าญี่ปุ่นมีการปรับย่อลงมาแบบนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นจังหวะที่สามารถทยอยสะสมได้ครับ
ถ้าเรามองว่าญี่ปุ่นยังดีอยู่เนี่ยมันจะเป็นการดีแบบกระจายทั่วไปแทบทุก sector เลยหรือว่าเราต้องไปโฟกัสไปเน้นที่กลุ่มไหนเป็นพิเศษหรือไม่ฮะ
ครับแน่นอนนะครับอย่างถ้าเคยได้ยินเนี่ยคิดว่าช่วงหลังๆมานี้อาจจะได้ยินเรื่องของเซเว่นซามูไรนะที่อาจจะคล้ายๆหุ้นเจ็ดนางฟ้าของสหรัฐนะครับซึ่งตอนนี้
ครับ
ญี่ปุ่นก็มีเซเว่นซามูไรขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยในเซเว่นซามูไรเองก็ประกอบไปด้วยพวกหุ้นเซมิคอนดักเตอร์นะครับอย่างโตเกียวอิเล็กตรอนนะครับอย่างดิสโก้นะครับรวมถึงที่เกี่ยวข้องกับพวกยานยนต์เช่นโตโยต้าหรือซูบารุแบบนี้นะครับแล้วก็กลุ่ม trading company ซึ่งผมมองว่าหลายๆตัวนะครับก็มีความน่าสนใจแต่ว่าทางนี้เองเนี่ยผมมองว่าการย่อลงมาครั้งนี้เนี่ยอาจจะทำให้เป็นจังหวะเก็บโดยเฉพาะพวกหุ้นใหญ่หุ้น large cap นะครับหรือว่าหุ้นเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยที่แน่นอนนะผมมองว่า AI เนี่ยมันไม่ได้มาแค่เล่นๆนะครับคือมันน่าจะทำให้หลายๆอย่างนะครับในชีวิตประจำวันของคนน่าจะเปลี่ยนไปเยอะซึ่งเรามองว่า AI เนี่ยก็มี fundamental มาจากเซมิคอนดักเตอร์นะครับซึ่งเรามองว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยก็เป็นประเทศหนึ่งที่สามารถผลิตอุปกรณ์เหล่านี้ได้ค่อนข้างมีคุณภาพสูงมากๆนะครับก็เลยมองว่าจังหวะนี้นะครับที่ตลาดลงมาเนี่ยกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์นะครับรวมถึงกลุ่ม trading company นะครับแล้วก็กลุ่มแบงก์เนี่ยผมมองว่าน่าจะมีโอกาสที่จะ perform ได้เพราะแน่นอนว่าโอเคตอนนี้เนี่ยเงินเยนก็อ่อนค่าหนักมากๆนะครับก็ทำให้เรามองว่าจริงๆนโยบายการเงินเนี่ยของญี่ปุ่นน่าจะมีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับที่น่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อเพราะว่าดอกเบี้ยณปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ได้เพียงพอนะครับที่จะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยสามารถควบคุมได้นะครับก็เลยมองว่าในปีนี้outlook เนี่ย BOJ เองก็น่าจะมีโอกาสนะครับที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ค่ะจังหวะในการเข้าลงทุนล่ะคะเพราะว่าหุ้นต่างๆที่พูดมาเนี่ยนะคะก็ถือว่าอัตราการเติบโตค่อนข้างดีราคาวิ่งแรงแต่ก็ลงแรงเช่นเดียวกันนะคะในช่วงที่ผ่านมาเราแนะนำจังหวะในการเข้าลงทุนยังไงบ้างคะ
ครับผมก็สำหรับถ้าเราจำกันดีนะครับอย่างปี 2023 เนี่ยเป็นปีที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นมาแรงมากๆแค่นักลงทุนบางคนที่อยากลงทุนผมเชื่อเลยว่าโอกาสที่จะเข้าไปมียากมากๆเพราะว่าบางวันเนี่ยมันขึ้นทุกวันเลยนะครับซึ่งทำให้เรามองว่าจริงๆนะปัจจุบันเนี่ยที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยมีการพักลงมาผมมองว่าจริงๆปัจจุบันเนี่ยก็เป็นจังหวะทยอยสะสมที่ค่อนข้างสวยนะครับแต่ว่า
ครับ
ถ้าเราจะมองเป็น index เนี่ยอย่างนิกเกอินะครับ225เนี่ยผมก็มองบริเวณสัก 37,000 38,000นะครับก็น่าจะเป็นโซนที่สามารถทยอยเก็บได้นะครับส่วน Topix Index นะครับก็เป็นอีกดัชนีหนึ่งผมก็มองว่าอยู่ที่บริเวณสัก 2,600 ถึง 2,650 เนี่ยก็เป็นบริเวณสะสมหุ้นญี่ปุ่นค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าญี่ปุ่นเองมีจังหวะ correction ลงมาค่อนข้างน้อยนะครับก็มองว่าปัจจุบันนะครับก็เป็นโอกาสสะสมได้เช่นกันสำหรับหุ้นญี่ปุ่นครับ
เรามีกองแนะนำไหมฮะ
ครับสำหรับทางบลจ. Asset Plus นะครับเราก็จะมีกองทุน SPNGF นะครับที่เป็น Nippon Growth นะครับสำหรับกองหุ้นญี่ปุ่นนะครับของ Asset Plus เนี่ยก็จะมีกอง SPNGF นะครับซึ่งหลักๆเนี่ยเน้นลงทุนในพวกหุ้นขนาดใหญ่นะครับแล้วก็กลุ่ม Trading Company เป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็อย่าง
ครับ
performance เองเนี่ยก็สามารถมีผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีมาอย่างต่อเนื่องเลยทั้งในปี 2022 2023 นะครับรวมถึงในปีนี้นะครับผลตอบแทนเองก็ยังคงสร้างผลตอบแทนที่ดีได้อย่างต่อเนื่องสำหรับ SPNGF ครับผม
โอเคได้เลยครับวันนี้ขอบคุณคุณศุภสิทธิ์นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเรามาติดตามรายการกันใหม่วันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุยขโมง
คุยขโมง
MoneyExpo กรุงเทพครั้งที่ 24 Digital Finance for All พาคุณสู่โลกการเงินในยุคดิจิทัลที่เข้าถึงได้ทุกคน พบสินเชื่อบ้านรีไฟแนนซ์